ร้อยห้าสิบ วินาทีสุขภาพดีกับ MEGA We care ตอนวิตามิน บี ตัวช่วยสำคัญของคนวัยทำงาน ปัจจุบันชีวิตมนุษย์เงินเดือนที่เร่งรีบอยู่ตลอดเวลา ความกดดันที่เพิ่มมากขึ้นทำให้หลายคนเกิดความเครียดโดยไม่รู้ตัวนะครับ ซึ่งหากพบว่าเรากำลังมีอาการสมองเบลอ สมองตื้อ คิดอะไรไม่ออก ขาดสมาธิ การตัดสินใจช้าลง นั่นอาจจะเป็นอาการเบื้องต้นที่ร่างกายแสดงออกมาว่ากำลังขาดวิตามิน บี อยู่ครับ ซึ่งเราสามารถเติมวิตามิน บี ให้กับร่างกาย เพื่อบำรุงสมองและระบบประสาท ช่วยลดความเครียด ทำให้สมองสดชื่นและปลอดโปร่งได้ด้วยการเลือกกินอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามินชนิดนี้ เช่นธัญพืช ข้าวกล้อง รำข้าว เนื้อปลา รวมทั้งผักใบเขียวให้มากขึ้น หรือจะกินวิตามิน บี ในรูปแบบผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ก็ถือว่าเป็นเรื่องสะดวกและนิยมในปัจจุบันครับ แต่สิ่งที่สำคัญหากจะต้องเลือกกินวิตามิน บี ในรูปแบบผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมีอยู่สองข้อครับข้อแรกก็คือควรต้องเลือกซื้อยี่ห้อที่ให้ปริมาณสูงและมีวิตามิน บี ครบถ้วนทั้ง สิบ ชนิด เนื่องจากวิตามิน บี แต่ละชนิดจะทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย โดยปริมาณที่แนะนำสำหรับวิตามิน บี แต่ละชนิดอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามร้อย มิลลิกรัมขึ้นไป ซึ่งก็ดูได้จากฉลากข้างขวดของยี่ห้อนั้นๆได้เลยครับ ข้อที่สองก็คือควรเลือกกินวิตามิน บี สูตรสมดุลอธิบายง่ายๆก็คือควรกินวิตามิน บี ยี่ห้อที่ให้ปริมาณวิตามิน บี แต่ละชนิดเท่าๆกันครับ เพื่อไม่ให้แย่งการดูดซึมซึ่งกันและกัน เพราะการได้รับวิตามิน บี ชนิดใดชนิดหนึ่งมากเกินไป อาจจะไปแย่งการดูดซึมวิตามิน บี ตัวอื่นนั่นเองครับ ส่วนวิธีการกินให้ร่างกายได้ประโยชน์สูงสุดครับ ปกติแล้วสามารถกินวิตามิน บี ได้ทุกวันหลังอาหารเช้าวันละหนึ่งเม็ดส่วนคนที่ต้องการป้องกันอาการเมาค้าง แนะนำให้กินก่อนดื่มแอลกอฮอล์ สามสิบ นาที หนึ่งเม็ด และหลังตื่นนอนในตอนเช้าอีก หนึ่ง เม็ดครับ การกินวิตามิน บี เป็นเพียงหนึ่งวิธีที่จะช่วยลดความเครียดนะครับ ยังมีอีกหลายวิธีที่ช่วยลดความเครียดได้ และควรที่จะทำควบคู่กันไปครับ เช่นการออกกำลังกายเป็นประจำ การพักผ่อนอย่างเพียงพอ ที่สำคัญก็คือการปล่อยวางสิ่งที่มารบกวนชีวิต และจัดลำดับความสำคัญในการทำงานก่อนหลัง แค่นี้เราก็จะสามารถเอาชนะความเครียดได้แน่นอนครับ
Mega We Care.